ลางานมาจับหา จับเอางัวเด้อ มื้อนี้เด้อ งามแท้วะ น่ะ หลายโต มื้อนี้มาจับสลากเอางัวจ้า ลางานมาจับสลากเอางัว มื้อนี้มีแต่โตงาม นี่ น่ะ มีแต่โตงาม แม่ เจ้าอย่าได้สีขาวเด้อ
ได้สีใดก็เอา บ่ได้ว่า แต่ว่าเพิ่นให้นะ
เอ้า แม่ ตัวนั้นมันคือเหงาแท้ คือหน้าโหดแท้